ว้าสวัสดีครับเพื่อนๆผู้ใช้รถจักรยานยนต์ GPX Drone นะครับผมวันนี้นำพาเจ้าน้องสุดท้อง ตัวเก่งของผมนะครับ GPX Drone สี่วาล์วคันนี้กับการที่อยากจะเอามันมาปรับแต่งให้มันเพิ่มความหรูหรานิดนึงหลังจากที่เฮ้ยมันสวยดีอยู่แล้ว แต่เราอยากให้รู้สึกว่ามันโดดเด่นมากขึ้นบนท้องถนน จะทำยังไงกับมันดีวันนี้ก็เลยมานี่เลยครับ หาเจ้าสำนักเลยครับผมพี่ตู่ปากน้ำนี้เราไปอยู่ที่โกดังของคามุอิแล้วก็ Seven Speed เลยเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าในเนี้ยที่เขามีของแต่งกับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกแบรนด์แล้วก็เป็นแบบว่าเกรดพรีเมียมด้วย จะมีอะไรสำหรับเจ้าโดรนคันนี้ของผมบ้างไปดูกัน โอ้ พี่ตู่
ครับ
ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย
เยอะของแต่งเราเยอะ
เดี๋ยวดีแค่ส่วนหนึ่งนี่แค่ step แรกๆโอ้โห
ส่วนหนึ่งใช่ step แรกๆ พื้นฐาน
เดี๋ยวลองลองไล่ดูหน่อยลองไล่ดูหน่อย
แฮนด์ อ่ามี อ่าเช่นแฮนด์
อ่า
อ่า
แฮนด์นี้ก็สามทรงแล้ว
ครับผม สามทรงสองสามทรง
อ่า
แล้วก็ปลายแฮนด์น็อตปลายแฮนด์อ่าตุ้มปลายแฮนด์อ่า
นี่ตุ้มไปแฮนด์อ่า
ครับ
เอ ตุ้มไปแฮนด์แฮนด์สามทรง นี่ครับ
จานดิสอ่าครับ
จานดิส โอ้โหสีสันสวยงามมาก
แล้วก็ขาจับขาจับปั๊ม
นี
ขาจับ่ปั๊มก็มี โบหูชิดหรือจะเป็นอะไรหูชิดได้หมด
อ่า คือไม่ว่าคุณจะมีปั๊มแบบไหนเรามีขาให้
อ่า อ่า ใช่ใช่
อ่า
ปากข้างผีเสื้ออะไรเงี้ยทรงเนี้ยได้หมด
โอ้โห ครบเลย
แล้วก็โบร้อยมิลหรือจะเป็นนิชินร้อยมิลอ่ามีครับ
โอ้ ย คือไม่ใช่แค่ยี่ห้อไซส์มีรุ่นมีครบ
ไซส์อ่า ตามสเปคอ่าครับ
อ่าจานเบรกที่รองรับอยู่แล้ว
จานเอกรองรับอยู่แล้ว
อ่าอันนี้อันนี้ไซส์จานเดิม
ครับ
ไซส์จานเดิมเห็นว่าอ่าจานเบรกของ GPX เนี่ยมันจะเป็นบุ๋มลงไป
ใช่ใช่
ตัวนี้ก็คือ
ใส่ spacer อ่า
มี spacer ให้
อ่าครับผมมี spacer เสริม
อ๋อในชุดที่คือมีให้แล้ว
มีให้แล้ว
อย่างนี้เท่าไหร่
อย่างนี้ประมาณสามพันกว่าครับ
สามพันกว่าบาทครบเลยโอ้โห
ใช่ใช่ครบเลย โดน
เฮ้ย
ใบญี่ปุ่น
มาญี่ปุ่นด้วย
ครับใบญี่ปุ่นด้วย
อ่าถ้าอย่างนี้อย่างนี้เป็นสองร้อยแปดสิบ จานใหญ่ขึ้น
ใช่ตัวนี้ก็ประมาณสามพัน
อ่าตัวนี้ต้องใส่
ครับ
spacer ไหม
ตัวนี้ตัวนี้สามร้อยมิลตัวนี้โตสามร้อยเลยโตสุดเลย
อ่า โตสุดเลย
สามร้อยมิล
ไอตัวนี้ก็ต้องมาใส่
อ่ะ ใส่ spacer เหมือนกัน
ใส่ spacer เหมือนกันแล้วก็มาใส่ตัวนี้
อ่า จะอ่าใส่อ่าขาปั๊มอันนี้ขาปั๊มแต่งแล้วก็จะมีขาปั๊มเดิม
อ่าสามารถใส่
บางทีไอ้ประหยัดหน่อยใส่ปั๊มเดิมได้
ใส่ปั๊มเดิมก็คือเป็นใส่เป็นจานโตปั๊มเดิมได้
ครับ อ่าครับ
อ่า
อันนี้สองแปดศูนย์
แล้ว อันนี้สองแปดศูนย์อ๋อ
สองแปดศูนย์มีลายเดียวอ่า
โอ้ย ให้ดูให้ดูนี่ให้ดู
หล่อเรียบเรียบ
ให้ดูนะครับนี่ เห็นไหมความหล่อความหล่อ โอ้โห หรือว่าคุณจะเอาเป็นเลือกสีได้
ครับ
อ่า อยากหล่อแบบไหน โหถ้าตัวอันนี้ที่เข้ากับกระบอกโช้คเดี๋ยวกระบอกโช้คแบบนู้นเสร็จนะ สวยเลยนะ
ครับกระบอกโช้คประมาณนี้ครับเดี๋ยวก็เสร็จ
อ่าก็คือจะมีตัวปรับด้านหน้า
ใช่ใช่ครับตัวปรับด้านหน้ามีลูกเล่นนิดนึง
โอ้ ย แหมอนาคตบอกว่าเดี๋ยวผ้าเบรก
เดี๋ยวจะมีผ้าเบรกแต่จะเป็นพวกผ้าเบรกอ่าปั๊มแต่งก่อนพวกโบนิชินอะไรเงี้ยครับอ่า
ผ้าเบรกคาบูอิกด้านหน้า อ่า คือเหตุผลที่ต้องให้ครับให้ให้ใช้ผ้าเบรกก็เพราะว่ามันจะได้ match กับจาน
แม็กกระจาน
อ่า
ไอตัวนี้เป็นผ้าเบรกเซรามิก copper
อืมของดีเลย
อ่า เนื้อทองแดงครับ
อ่า
อ่า
อันนี้นี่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  กาดหม้อน้ำอ่า
กาดมะน้ำอ่า
มีสองสี
สองสี
สีเงินก็เข้านะอ่าอย่างคันนี้ก็เข้านะ
สีเงินก็เข้าแล้วก็ดำครับนี่
อาดำอยากโหดก็ได้นะอ่าโอ้โหเข้าทั้งคู่เลยอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวอนาคตจะมีสีอื่นอีกไหม
ใช่ใช่มีสีอื่นอีก
อ่า นี่ครับสปริงโหลด
เดี๋ยวมีสปริงโหลดแล้วก็มีวาล์วอ่าตอนนี้มีละ
สปริงโหลดด้านหน้า
ครับ
อ่าสำหรับใครที่ไปชอบแบบ เตี้ยๆหน่อย
เตี้ยๆแล้วก็หนึบนุ่มหนึบนุ่มหนึบ
หนึบอ่า อ่า
เพราะเดิมๆติดรถอาจจะแบบย้วยๆหน่อยอ่าพอโหลดมา
เดี๋ยวนะอันชิ้นชิ้นนี้เท่าไหร่ชิ้นนี้เท่าไหร่
ชิ้นนี้ก็ น่าจะไม่กี่ร้อยนะ
เอาไม่หลักร้อยเหรอ
ครับน่าจะมาหลักร้อยหลักร้อยครับ
อ่ะแล้วแล้วตัวสปริงโหลด
สปริงโหลดก็ประมาณชุดนึงประมาณพันสอง
โอ้โหราคาดี
ครับ ครับ
ราคาดีนี่ ของแต่งอีกแบบโอ้โห นี่ครับชุดหัว ชุดสายถักสายถักเลือกสีได้
ครับ เลือกสีได้
อันนี้หยิบมาคร่าวๆเฉยๆ
อ่าครับ
อ่าชุดหัวต่างๆมีแบบว่าหัวต่อหัวปลดเร็ว จุ๊บลม
อืม
แล้วก็อันนี้ที่เพจ พักเท้า
อ่าเพกลากมาอ่ากันลื่นอ่าตีนเป็ด
กันลื่น โอ้โห น็อตสีต่างๆซึ่งมีเยอะกว่านี้อันนี้เอามาให้ดูเฉยๆว่า
ใช่
อีเส้นนี้สามารถใส่ลงไปใน
ใส่โดนได้
ในโดรนได้
ครับ
โอ้โหสวยงามมากครับผมเดี๋ยวพี่ตู่สามารถดูได้ที่ไหน
อ่าดูในในเพจปากน้ำครับ
สินค้า อ่าเข้ามาดูที่นี่ได้ไหม
ดูที่บริษัทก็ได้ครับบริษัทตู่ปากน้ำเรซซิ่ง
อ่า ตู่ปากน้ำเรซซิ่งโอเคเดี๋ยวเราลงแผนที่ไว้ให้ราคาเริ่มต้นชิ้นงาน
ครับ อ่าหลักสิบหลักร้อยครับ
หลักสิบหลักร้อย
ครับ
ไปจนถึงพรีเมียมเลย
หลักพันอ่าหลักพันครับ
อ่าอย่างเงี้ยสมมติว่าจบฟูๆเลยน่าจะประมาณ
ก็น่าจะ
เนี่ยเนี่ยเฉพาะเฉพาะของที่มีอยู่เนี่ย
เนี่ยนะก็หมื่นหมื่นกว่า
โอ้ยหมื่นกว่าได้ขนาดนี้นี่โคตรหล่อเลยนะ
ครับ ได้ได้ โดนได้อยู่หมื่นกว่าครับ
โอ้โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนสักชิ้นสองชิ้นแล้วมาดู
ครับ
ความหล่อของตัวรถผมว่าจะหล่อขึ้นแค่ไหน
ครับ
โอเค